ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยของเกฝนนะพี่น้องเด้อ เกฝนนครปฐมนะพี่น้อง ชุดนี้เป็นชุดบนนะพี่น้อง ครับชุดล่างหันพ่อแต้มลงให้ไปแล้ว ชุดล่างนะครับอันนี้ชุดบน นะครับ ก็ถือว่างวดนี้เป็นงวดแรกนะพี่น้อง ที่เจ๊ฝนเพิ่นส่งมาให้ ก็ขอให้เขาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขก็สิประมาณเจ็ดแปดหาง นะครับ อันนี้คืองวดที่วันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด เลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเลขหน้าเลขนั้นนะพี่น้องเด้อหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สอง ท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สองนะครับ ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ครับอาจารย์พามาเบิ่งเลขของเกฝนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเกฝนเพิ่นส่งมาพี่น้อง เพิ่นส่งคลิปเสียงมา ครับเพิ่นบ่ได้เขียนบ่ได้พิมพ์มานะครับ ก็ เป็นหลักอยู่นะพี่น้องเนาะ หนึ่งมีนาคม ครับ เลขเด็ดเจฝนนครปฐมนะพี่น้อง เอาถ้าเขางวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าพอเตรียมตามมาให้อีกเนาะพี่น้องเนาะ บน วิ่งนะครับ ครับบนวิ่งสี่กับหกนะครับ สี่กับหกเน้นที่หกนะครับ มาในชุดวินเพิ่นพี่น้อง ครับศูนย์หนึ่งสองสาม ครับจับแล้วก็ได้แปดชุดแปดหางนะพี่น้อง ก็มีเน้นได้พี่น้องเด้อ เก็บเน้นให้อยู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ครับจุดละสี่ หลักหกพี่น้อง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อเก้เพิ่นเน้นให้ที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองหกสามได้พี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ พอเตรียมมักแต่ส่วนตัวได้พี่น้องเด้อหกสองหกสามเนี่ยเอาได้พี่น้องนี่ <laughs> แถมแถมเด้อพี่น้องเด้อหลักหกมีเรือสองหาง อันนี้คือเจเพิ่นโทรมานะพี่น้องโทรอัดคลิปเสียงโทรมา หาพ่อแต้มส่งมาให้พ่อแต้ม ครับก็สิมีประมาณนี้นะพี่น้อง ครับเจเพิ่นเน้นให้ที่หกศูนย์หกหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลักสี่ก็มักก็เอาได้พี่น้องเด้อเจเพิ่นว่านะ ครับมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญก็อย่าลืมได้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับเตรียมขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม